สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์อะไรครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องสตรีหาญฉางเกออาสือหน้าซุ่นก็ได้นำทัพโจมตีเมืองโยโจวและในระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่นั้นกงซุนเหิงก็ได้รับบาดเจ็บฉางเกอจึงได้เป็นผู้นำทัพแทนและในระหว่างที่ได้สู้รบกันอยู่นั้นข้าศึกก็ได้โจมตีเมืองอย่างหนักขวากหนามที่ใช้สกัดทหารม้าก็หมดลงแล้วแต่ว่าฉางเกอก็คิดไอเดียใหม่ได้จึงได้นำขวากหนามไปผสมกับฟางแห้งแล้วก็โยนให้ม้ากินสุดท้ายทหารม้าก็ได้แตกพ่ายไปมู่จินเห็นว่าเหตุการณ์ไม่ค่อยดีนักจึงได้แนะนำให้อาสือนาซุนนั้นยิงธนูใส่ฉางเกอเพื่อชิงความได้เปรียบส่วนฉางเกอเองก็ยิงตอบโต้มาเช่นกันฉางเกอได้ถูกลูกธนูยิงจนหงายท้องไปและสถานการณ์ก็ดูเหมือนเริ่มแย่แต่แล้วนางก็กัดฟันลุกขึ้นมาอีกครั้งสุดท้ายอาสือนาซุนก็จำใจต้องถอยทัพจากไปเมื่ออาสือนาซุนได้กลับมาแล้วก็ต้องการกำราบตาเคอหานจนตาเคอหานไม่มีทางเลือกจึงต้องสังหารกุนซือหมาทิ้งเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบที่ล้มเหลวมาก่อนหน้านี้แล้วจากนั้นก็ตัดไปที่เมืองไต้โจวตาเคอหานได้โจมตีเมืองอย่างหนักจนสุดท้ายเมืองก็แตกส่วนเลอเยียนเองที่อยู่เมืองนี้ก็ได้โอกาสที่นายท่าถูกฆ่าตายแล้วก็หลบหนีออกมาได้ส่วนฉางเกอกับอาโต้เมื่อเดินอยู่นั้นก็ถูกห้าวตูลอบโจมตีแต่ว่านางก็ยังโชคดีที่ผู้เฒ่าชินนั้นได้ช่วยนางไว้ได้และจากนั้นตกดึกฉางเกอก็วางแผนที่จะลอบออกนอกเมืองเพื่อไปส่งข่าวแล้วก็ขอกำลังเสริมแต่ว่าอาโต้เห็นว่านางบาดเจ็บจึงได้อาสาแล้วก็ขอไปแทนเพราะว่าตัวเขาเองนั้นอยากเป็นแม่ทัพใหญ่เมื่ออาโต้นั้นหนีออกมาได้แล้วก็พบว่าตลอดเส้นทางทหารส่งข่าวนั้นถูกสังหารตายหมดแล้วแล้วตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ในระหว่างที่อาโต้นั้นหลบหนีอยู่นั้นเขาก็ได้ถูกตีหัวจนสลบแล้วก็ถูกจับมาที่ค่ายของตาเคอหานและด้วยความปินปอนของอาโต้เขาก็ได้บอกตาเคอหานไปว่าสามารถต่อรองผลประโยชน์ให้ตาเคอหานได้ตาเคอหานก็เลยยอมไว้ชีวิตของอาโต้ชั่วคราวแต่แล้วในขณะที่อาโต้นั้นถูกจับอยู่อาโต้ก็ได้รู้ข่าวว่าเผ่าอาซือเลอร์นั้นปลอมตัวเป็นทหารราชวงศ์ถังแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าเมืองแล้วอาโต้จึงได้ต่อรองกับตาเคอหานไปว่าตัวเขาเองนั้นสามารถเกลี้ยกล่อมให้ฉางเกอนั้นยอมแพ้ได้ตาเคอหานเห็นว่านี่ก็เป็นแผนที่ดีก็เลยตอบตกลงแล้วก็พาอาโต้มาไว้ที่หน้าเมืองจากนั้นอาโต้ก็ได้คุกเข่าแล้วก็คารวะสามครั้งเมื่อฉางเกอเห็นก็รู้ทันทีว่าอาโต้นั้นต้องการมาส่งข่าวหลังจากที่อาโต้ได้ส่งข่าวแล้วอาโต้ก็ได้ถูกสังหารทันทีและจากนั้นไม่นานอาสือนาซุนก็ได้นำทัพมาส่วนฉางเกอไม่เห็นว่าข้าศึกได้ปลอมตัวมานางก็นำทัพบุกโจมตีออกไปทันทีหลังจากที่เหตุการณ์ได้สงบลงกงซุนเหิงและฉางเกอก็ได้จัดพิธีศพให้อาโต้อย่างสมเกียรติและก็ได้สลักที่หลุมศพว่าแม่ทัพใหญ่โต้แล้วจากนั้นช่วงค่ำกงซุนเหิงก็ได้ให้ซี่เฟิงนำจดหมายลับไปให้อาสือนาซุนเพื่อต้องการนัดพบและก็พูดคุยเป็นการส่วนตัวเมื่อกงซุนเหิงได้มาพบกับอาสือนาซุนแล้วกงซุนเหิงก็ได้บอกกับอาสือนาซุนไปว่าตัวเขานั้นต้องการยอมแพ้ แต่มีข้อแม้ว่าอาสือนาซุนต้องรับปากว่าจะไม่ทำร้ายประชาชนที่อยู่ในเมืองในตอนแรกอาสือนาซุนนั้นไม่ตอบตกลงแต่กงซุนเหิงก็ได้บอกไปว่าในตอนนี้นั้นเป็นเดือนเจ็ดถ้าเขาจุดไฟเผาเมืองทัพของอาสือนาซุนที่โจมตีก็ต้องเสียหายแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยและนอกจากนี้กงซุนเหิงก็บอกไปว่าตัวเขาน่าจะยอมมอบศีรษะเพื่อให้เผ่าอาสือเลอนั้นคลายความโกรธแค้นและในที่สุดอาสือนาซุนก็ได้ตอบตกลงไปและจากนั้นในรุ่งเช้ากงซุนเหิงก็ได้นัดทุกคนเพื่อมากินข้าวโดยพร้อมเพรียงและนี่ก็เหมือนเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้ายของกงซุนเหิงเมื่อได้สั่งลาลูกเมียเรียบร้อยแล้วกงซุนเหิงก็ได้มอบตานำทัพให้ฉางเกอพร้อมทั้งบอกให้นางนั้นเตรียมเปิดประตูเมืองในวันพรุ่งนี้เพราะว่าตัวเขาเองนั้นจะยอมแพ้พร้อมทั้งมอบศีรษะให้กับเผ่าอาสือเลอแต่ว่าฉางเกอก็เห็นว่าแผนการนี้นั้นเป็นแผนการที่ไร้สติแต่ว่ากงซุนเหิงก็ให้เหตุผลไปว่ามีแค่ทางนี้เท่านั้นที่ชาวเมืองซัวโจวนั้นจะปลอดภัยพร้อมทั้งแสดงความเคารพต่อฉางเกอเพราะว่าตัวเขารู้แล้วว่าฉางเกอนั้นเป็นองค์หญิงส่วนคนที่บอกก็คือผู้เฒ่าฉินเพราะว่าผู้เฒ่าฉินนั้นแอบได้ยินฉางเกอคุยกับห้าวตูถึงแม้ว่าฉางเกอนั้นจะพยายามขัดขวางเพื่อไม่ให้กงซุนเหิงฆ่าตัวตายแต่แล้วผู้เฒ่าฉินก็ได้ขัดขวางฉางเกอเอาไว้และก็ปล่อยให้กงซุนเหิงฆ่าตัวตายเมื่อกงซุนเหิงตายแล้วภรรยาของเขาก็ได้เข้ามาและจากนั้นนางก็ได้ฆ่าตัวตายตามกงซุนเหิงไปและจากนั้นในช่วงเช้าอาสือนาซุนก็ได้ยกทัพมาเพื่อรับมอบการส่งเมืองส่วนฉางเกอก็ได้ทำความเคารพกงซุนเหิงเป็นครั้งสุดท้ายโดยที่ห้าวตูนั้นก็เตรียมสังหารนางแต่ว่าฉางเกอก็ได้บอกห้าวตูไปว่าภารกิจการเจรจานั้นยังไม่จบแล้วนางก็ยังตายไม่ได้และจากนั้นฉางเกอก็ได้สั่งเปิดประตูเมืองแล้วก็นำศีรษะของกงซุนเหิงไปมอบให้กับอาสือนาซุนเพื่อเป็นการยอมแพ้และในระหว่างนั้นเองหิมะก็ได้โปรยปลายลงมาเมื่ออสือนาซุนได้พบกับฉางเกอแล้วเขาก็ได้ถอดหน้ากากออกแล้วก็กวนประสาทไปว่าเพราะอะไรฉางเกอจึงคิดว่าเขาน่าจะทำตามคำพูดส่วนฉางเกอก็ได้บอกไปว่าอย่างมากก็แค่ตายไปด้วยกันเพราะว่านางนั้นได้ฝังระเบิดไว้รอบเมืองแล้วหลังจากที่ทั้งคู่ได้ปะทะคารมกันอยู่นานอาสือนาซุนก็ได้ยอมรับเงื่อนไขพร้อมกับหิมะที่ได้หยุดตกลงมาแต่ว่าอาสือนาซุนก็มีข้อแม้อยู่ว่าตัวเขาเองต้องการให้นางนั้นมาเป็นข้าทาสและก็รับใช้เขาและนี่ก็เป็นเพราะว่าคนในเมืองซัวโจวนั้นต่างรู้ว่าฉางเกอได้สังหารนายเพื่อต้องการความรุ่งเรืองแล้วตัวนางเองก็อยู่ที่ซัวโจวต่อไปไม่ได้แล้วส่วนทางด้านผู้เฒ่าฉินและซีเฟิงก็ได้พาลูกสาวของกงซุนเหิงนั้นย้ายออกจากเมืองไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ส่วนฉางเกอก็ถูกจับมัดแล้วก็ประจานอยู่กลางเมืองโดยที่มีชาวเมืองนั้นขว้างปาสิ่งของใส่เมื่อกลับมาที่พักแล้วอาสือนาซุนก็ได้มาพบกับตาเคอหานที่มาโวยวายเพราะอาสือนาซุนไม่ยอมสังหารคนในเมืองและทหารทั้งหมดส่วนอาสือนาซุนก็ได้บอกให้ตาเคอหานในหุบปากไปเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากทำรายงานเรื่องความผิดพลาดของตาเคอหานส่วนตาเคอหานก็ได้แต่หุบปากแล้วก็จากไปแล้วจากนั้นอาสือนาซุนก็ได้ให้มู่จินไปปิดประกาศว่า นางนั้นได้ตายไปแล้วเพราะว่าลอบสังหารอาสือนาซุนเมื่อจัดการงานเรียบร้อยแล้วอาสือนาซุนก็ได้มาพบฉางเกอที่ถูกขังอยู่แล้วก็บอกว่าตัวเขาจะต้องนำตัวนางไปที่เผ่าอาสือเลอส่วนฉางเกอก็บอกไปว่าถ้านางไปคนของชนเผ่าเนี่ยจะว่ายังไงอาสือนาซุนก็ได้บอกนางไปว่าตัวเขาได้ประกาศว่านางเนี่ยได้ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเมื่อฉางเกอได้ออกเดินทางไปแล้วฮาวตูก็ได้สั่งให้คนติดตามนางไปเพื่อต้องการดูความเคลื่อนไหวและถ้าหากว่าจำเป็นก็สามารถสังหารได้ทันทีและในระหว่างที่เดินทางฉางเกอก็ไม่กินและก็ไม่ดื่มส่วนมู่จินก็สังเกตเห็นว่ามีคนนั้นคอยตามมาตลอดเขาจึงได้ไปบอกอาสือนาซุนส่วนอาสือนาซุนก็ได้แซงทำแผนตบตาว่านางได้ถูกสังหารแล้วเมื่อคนของฮาวตูได้เห็นแบบนั้นก็ได้ส่งข่าวไปแจ้งให้ฮาวตูรู้ส่วนฮาวตูก็ได้แจ้งข่าวต่อเว่ยซูอี้จนเว่ยซูอี้นั้นไม่พอใจและจะแก้แค้นให้กับฉางเกอแต่ว่าฮาวตูก็บอกไปว่าตัวเขานั้นไม่ได้เป็นคนลงมือและนี่ก็เป็นฝีมือของเผ่าอาสือเลอและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปตามหาเลอเยียนต่อทางด้านของเลอเยียนก็ได้ไปที่ว่าการอำเภออินโจแล้วก็บอกว่านางเป็นองค์หญิงแต่ว่าในอำเภอเองก็ไม่เชื่อแล้วก็คิดว่านางเป็นนักต้มตุ๋นจึงได้ไล่เลอเยียนไปส่วนฉางเกอเองในตอนนี้นางก็ได้ล้มป่วยเพราะว่าตัวนางไม่กินไม่ดื่มมานานส่วนอาสือนาซุนก็หมดหนทางที่จะพยายามบังคับนางถ้ายังไงนางก็ต้องมีชีวิตอยู่เพราะอย่างน้อยก็จะได้มีโอกาสแก้แค้นให้กับกงซุนเหิงและก็ชาวเมืองซัวโจวและที่เขาต้องพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่ต้องการให้นางฆ่าตัวตายแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปทางด้านของฮาวตูและก็เว่ยซูอี้เมื่อมาถึงที่ว่าการอำเภออินโจวก็สั่งให้นายอำเภอนั้นออกค้นหาเลอเยียนทันทีส่วนเลอเยียนระหว่างที่นางนั้นซื้ออาหารอยู่ก็ได้ถูกเด็กคนหนึ่งนั้นวิ่งราวกระเป๋าไปเมื่อนางได้วิ่งตามเด็กคนนั้นไปนางก็ได้บอกไปว่าให้เด็กคนนั้นเอาเงินไปได้แต่กระเป๋าเงินนั้นต้องทิ้งไว้เพราะว่ากระเป๋าใบนี้นั้นเป็นกระเป๋าเงินที่ฉางเกอนั้นได้มอบให้นางแต่เมื่อได้กระเป๋ามาแล้วเลอเยียนก็ต้องวิ่งหนีอีกครั้งเพราะว่ามือปราบของนายอำเภอได้มาตามหานางส่วนเลอเยียนเองก็กลัวถูกจับจึงได้วิ่งหนีไปจนพบกับโรงทอแห่งหนึ่งแล้วก็ขอไปหลบภัยกับเถ้าแก่โรงทอแล้วจากนั้นรุ่งเช้าเถ้าแก่ก็ได้มาปลุกเลอเยียนที่นอนขี้เซาอยู่เมื่อเลอเยียนได้กินอาหารเรียบร้อยแล้วนางจึงได้ขอเถ้าแก่ว่าต้องการอยู่ที่นี่อีกหลายวันแล้วจากนั้นนางก็จะเดินทางต่อไปฉางอันโดยระหว่างที่อยู่ที่นี่นางก็ยินดีทำงานทุกอย่างเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนตัดมาที่เผ่าอาสือเลอฉางเกอก็ได้เข้ามาพบกับอาสือนาซุนพร้อมทั้งเสนอตัวไปว่าตัวนางนั้นจะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาโดยที่มีข้อแลกเปลี่ยนว่าห้ามลุกลานต้าถังห้ามทำเรื่องผิดศีลธรรมแล้วก็ปล่อยตัวนางกลับไปเมื่ออาสือนาซุนได้เป็นใหญ่ในทุ่งหญ้าแล้วส่วนอาสือนาซุนก็ได้ตอบตกลงแล้วก็ยอมรับปากนางส่วนเลอเยียนที่พยายามทอผ้าในโรงทอแต่ทุกอย่างก็กลับวุ่นวายไปหมดเหมือนกับนางยิ่งทำทุกอย่างก็ยิ่งเละตัดมาที่ฉางเกอนางได้เห็นว่ามู่จินเข้าไปปรึกษากับอาสือนาซุนจึงได้ดึงตัวมู่จินออกมาเค้นถามและด้วยความรำคาญมู่จินจึงได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับฉางเกอฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงธนูที่เมืองซัวโจวที่อาสือนาซุนนั้นจงใจยิงพลาดเพราะเขารู้มานานแล้วว่านั่นคือฉางเกอแล้วก็เรื่องไว้ชีวิตชาวเมืองซัวโจว ที่ตัวเขานั้นได้แอบตกลงโดยพลการและในตอนนี้เคอหานที่เป็นพ่อบุญธรรมของอาสือหน้าซุนก็มาพร้อมกับเสี่ยวเคอหานที่เป็นคู่ปรับของเขาเมื่อต้าเคอหานและเสี่ยวเคอหานได้มาถึงแล้วอาสือหน้าซุนก็ได้มอบศีรษะของกงซุนเหิงแล้วก็บัญชีทั้งหมดให้กับต้าเคอหานถึงแม้ว่าจะมอบของออกไปหมดแล้วแต่ว่าเสี่ยวเคอหานก็ยังไม่ยอมและต้องการให้อาสือเลอซุนนั้นรับโทษให้ได้เสี่ยวเคอหานจึงได้ไปนำตัวของหวังจินคัวมาเพื่อให้หวังจินคัวนั้นใส่ร้ายอาสือเลอซุนว่าแอบร่วมมือกับต้าถังแต่เมื่อหวังจินคัวมาแล้วกลับบอกว่าตัวเขานั้นร่วมมือกับเสี่ยวเคอหานและเสี่ยวเคอหานก็เป็นคนจัดการทรัพย์สมบัติทุกอย่างเมื่อเสี่ยวเคอหานเห็นแบบนั้นก็เลยจัดการสังหารหวังจินคัวทิ้งเมื่อต้าเคอหานกลับไปแล้วในช่วงค่ำอาสือเลอซุนเมื่อเห็นว่าฉางเกอดื่มเหล้ากับหนูเอ๋อแล้วก็สนิทสนมกันอย่างมากและเมื่อได้รู้ว่าฉางเกอนั้นนอนกระโจมเดียวกับหนูเอ๋อเขาก็ไม่พอใจแล้วก็สั่งให้มูจินนั้นไปสร้างกระโจมแยกให้กับฉางเกอโดยที่ให้เหตุผลว่านางนั้นได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ควรจะมีกระโจมเป็นของตัวเองแล้วจากนั้นวันรุ่งขึ้นตาเคอหานได้ส่งทาสสาวมาให้กับอาสือเลอซุนแต่ว่าอาสือเลอซุนเองก็กลับไม่สนใจแล้วจากนั้นตกดึกในขณะที่ฉางเกอนั้นนอนหลับอยู่ที่นอกกระโจมก็มีเสียงโวยวายดังขึ้นฉางเกอจึงได้ออกมาดูแล้วก็พบว่าทาสสาวนั้นกำลังถูกหิ้วไปฉางเกอจึงได้ช่วยนางไว้และก็ให้อาหารและก็เสื้อผ้าชุดใหม่แก่นางโดยนางนั้นมีชื่อว่ามีมีกูลี่และจากนั้นในช่วงเช้ามูจินก็ได้เข้ามาในกระโจมของฉางเกอแล้วก็ต้องการไล่มีมีกูลี่ไปแต่ว่านางนั้นไม่ยอมจึงได้กัดมือมูจินและจากนั้นอาสือเลอซุนก็ได้เข้ามาส่วนฉางเกอนั้นบอกว่าตัวนางต้องการให้มีมีกูลี่นั้นอยู่ที่นี่ส่วนอาสือเลอซุนเองนั้นไม่ได้ว่าอะไรเพียงแค่ฟังแล้วก็เดินออกมาเท่านั้นโดยที่มีมูจินนั้นวิ่งตามมาแล้วก็เตือนอาสือเลอซุนว่าคนจงหยวนนั้นเจ้าเล่ห์เพทุบายถ้ายังไงก็ไม่ควรไว้ใจนักแล้วจากนั้นในรุ่งเช้ามูจินก็ได้เข้ามาในกระโจมแล้วก็ต้องตกใจเพราะว่ามีมีกูลี่นั้นได้นอนกอดฉางเกออยู่มูจินจึงได้รีบเดินออกไปโดยที่มีมีกูลี่เองก็วิ่งตามออกมาเช่นกันเพราะว่านางต้องการนำอาหารไปให้กับฉางเกอแต่ว่ามูจินก็ขัดขวางไว้สุดท้ายมูจินก็ถูกเตะพามาแล้วก็ลงไปกองกับพื้นส่วนมีมีกูลี่ก็ได้นำอาหารให้กับฉางเกอส่วนทางด้านของเล่อเยียนก็ยังคงมุ่งมั่นกับการเย็บต่อไปนางพยายามจะช่วยงานทุกคนแต่ว่ายิ่งช่วยก็เหมือนกับยิ่งแย่และก็เหมือนกับว่าเพิ่มงานให้กับทุกคนสุดท้ายเถ้าแก่โรงทอก็ได้ไล่เล่อเยียนไปแต่แล้วในตอนเช้าก็ยังยืนรออยู่หน้าประตูแล้วก็ต้องการขอโอกาสอีกครั้งแต่ว่าเถ้าแก่ก็ยังคงยืนยันที่จะไล่นางออกไปเล่อเยียนก็เลยวิ่งออกไปด้วยความเสียใจตัดมาที่เผ่าอาสือเลอร์มูจินนั้นรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากเพราะว่าทุกคนก็ต่างเอาเรื่องที่เขาถูกมีมีกุลี่เตะพาหมากนั้นไปเล่าอย่างสนุกปากตัวเขาที่เป็นกุนซือก็เลยรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากจึงได้ไปเอาเรื่องกับมีหมีกูลี่แต่พอเอาเข้าจริงมูจินก็กลับรู้สึกไม่สบายใจส่วนเล่อเยียนหลังจากที่ถูกไล่ออกมาแล้วก็ได้เอาเชือกไปผูกคอตายแต่ระหว่างที่นางนั้นจะผูกคอตายเถ้าแก่โรงทอก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้แล้วก็ขอให้นางกลับไป เมื่อกลับมาถึงโรงทอแล้วในระหว่างที่ส่งมอบผ้าอยู่นั้นเมื่อพ่อค้าได้เห็นผ้าปักของเล่อเยียนก็ชอบมากก็เลยสั่งเพิ่มอีกหลายผืนตัดมาที่เผ่าอาสือเลอได้ย่างแกะให้กับฉางเกอแล้วก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ตัวเขาเองได้ย่างแกะให้คนอื่นกินและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มองดูพระจันทร์ด้วยกันแต่ในระหว่างที่ดูพระจันทร์อยู่นั้นฉางเกอเองก็ได้ไปซบไหล่ของอาสือเลอซุนจนตัวเขานั้นเข้าใจผิดแล้วก็บอกไปว่าตัวเขาเองจะยังไงก็เป็นชายหนุ่มเลือดร้อนถ้ายังไงนางก็ควรระวังไว้บ้างแต่แท้จริงแล้วอาสือเลอซุนนั้นเข้าใจผิดนางเพียงแค่ปวดประจำเดือนเท่านั้นจึงได้เป็นลมอาสือเลอซุนได้อุ้มนางไปที่กระโจมเพื่อให้หมีหมีกูลี่ดูแลและการป่วยในครั้งนี้ของฉางเกอก็ทำให้หมีหมีกูลี่และมู่จินที่วิ่งตามมาได้รู้ว่านางนั้นเป็นผู้หญิงตัดมาที่เลอเยียนแม้ว่านางจะพากเพียรทำงานแต่ว่าทุกอย่างก็ยังคงวุ่นวายเหมือนเดิมแต่คราวนี้เท่าแก่แล้วก็เพื่อนร่วมงานกลับหัวเราะแล้วก็ไม่มีใครว่านางแล้วก็ยังคงสอนสั่งเลอเยียนต่อไปส่วนที่ทุ่งหญ้ามู่จินและมีหมีกูลี่ก็กลับสนิทกันมากกว่าเดิมหลังจากที่ได้รู้ว่าฉางเกอนั้นเป็นผู้หญิงส่วนอสือเลอซุนก็ได้นำผ้าคลุมมามอบให้กับฉางเกอแล้วจากนั้นก็พานางไปชมหิ่งห้อยด้วยกันสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ